ทีนี้ก็จะต้องแยกอรูปธาตุบางประเภทออกมา สำหรับเป็นตัวปัญญา นี่แหละ คือสิ่งที่อาตมาพูดว่ามันมีอยู่แล้ว แต่ทำไมไม่รู้จักใช้มัน คนที่ไม่รู้จักใช้ สิ่งที่มีประโยชน์ ที่มีอยู่แล้วให้เป็นประโยชน์นี่มันจะโง่สักเท่าไหร่ แล้วมันไปใช้ เสียในทางอื่น ซึ่งจะเพิ่มความทุกข์หรือปัญหาให้มากขึ้น อย่างตัวอย่างที่อาตมาได้ยกมาให้ฟังข้างต้นนี้ว่า ศีรษะนี้โกนให้เกลี้ยงเกลี้ยง แล้วมันใช้เป็นที่ถูแก้คันเมื่อยุงกัดที่แขนได้ ทำไมกลับไปใช้ในทางที่ตรงกันข้าม ไปไว้ผมยาวให้มันเหม็นสาบมีภาระที่จะต้อง ซักต้องฟอกต้องหลอกกัน สำหรับจะปรุงแต่งให้สวยให้งามสำหรับอวดกัน นั่นมันได้เปรียบแก่ กิเลส มันเป็นเหยื่อของกิเลส ถ้าลองโกนมันเสียมันก็กลับเป็นประโยชน์ในทางที่ตรงกันข้าม เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้า ท่านจึงสมัคร หรือทรงบัญญัติให้บริษัทของท่านโกนหัว อย่าได้เห็นว่ามันเป็นเรื่องโง่เขลาเลย มันเป็นความฉลาด ที่จะตัดภาระทั้งหลาย เท่าที่จะตัดได้นั่นให้มันหมดสิ้นไป จนกระทั่งว่า มันจะใช้ประโยชน์อะไรได้สักนิดหนึ่ง ก็ให้มันใช้ให้ให้ได้ประโยชน์เถิด อย่ามาเพิ่มภาระให้เป็นความทุกข์ยากความลำบาก เหมือนกับอวิชชาของคน ที่ไม่ชอบโกนหัว แล้วก็หัวเราะเยาะคนโกนหัว ทั้งพุทธกาลมันก็มีไม่มีใครชอบโกนหัว แล้วก็หัวเราะเยาะไอ้คนที่โกนหัว แต่ก็ไม่ทำให้ พระพุทธเจ้า ทรงเปลี่ยนความคิดได้ ท่านยังบัญญัติให้สาวกทั้งหลายโกนหัวอยู่นั่นเอง การต่อสู้ที่เข้มแข็ง ที่เฉียบขาดที่มีเหตุผลมันดีอย่างนี้ มันจึงรักษา ขนบธรรมเนียมหรือประเพณีอันนี้ไว้ได้ คือไม่ยอมแพ้แก่ความโง่ ใช้สิ่งที่พอจะเป็นประโยชน์อะไรได้บ้างให้มันเป็นประโยชน์ จึงขอให้พิจารณา กันให้ดีๆในเรื่องรูปธาตุ อรูปธาตุและนิโรธธาตุ อะไรบ้าง ที่ มันจะต้องดับไปด้วยอำนาจของนิโรธธาตุ แล้ว เราก็จะต้องรู้จักให้หมด จะมารู้จักให้ถึงขนาดที่จะเป็น นิโรธธาตุ สำหรับดับความทุกข์โดยตรง ที่เรียกว่านิพพาน เมื่อตะกี้นี้อาตมาก็ได้พูดแล้วว่าเราจะพูดเรื่องนิพพานสำหรับชาวบ้าน ไม่ใช่ดูถูกชาวบ้าน แต่โดยเหตุที่เห็นว่าชาวบ้านนี่ไม่ค่อยจะมีโอกาสศึกษา นั้นฟังเรื่องยากๆไม่รู้เรื่อง ไม่เหมือนกับบรรพชิต ที่นั่งอยู่ในที่สงบสงัด ในป่าหรือว่าที่ไหนก็ได้ มีโอกาสศึกษามาก แล้วก็ศึกษากันมาก แล้วก็สอนกันจริงๆการกระทำอย่างนี้มันเป็นความหมายของคำว่าบรรพชิต คือผู้ที่จะไปเร็วมีการศึกษามากมีการศึกษาเร็ว มันต่างกับชาวบ้าน ที่ยังต้องงุ่มง่ามอยู่กลางทุ่งนา ใน สวนในเรือกในกิจการที่ เป็นอาชีพมันต้องเป็นคนเดินช้า ถ้าเปรียบแล้วก็เปรียบเหมือนกับว่าคนหนึ่งมันเดินตัวเปล่า คนหนึ่งมันหาบเอาบ้านเอาเรือนไปด้วยแบกบ้านแบกเรือนไปด้วยแล้วมันจะเดินเร็วได้อย่างไร นั้นความรู้ที่จะมาพูดกับคนชนิดนี้ มันก็จะเป็นความรู้ที่ง่ายสักหน่อย อาตมาจึงได้พูดถึงเรื่องนิพพาน สำหรับชาวบ้าน เมื่อพูดถึงนิพพานสำหรับชาวบ้านก็ตั้งต้นด้วยเรื่อง ธาตุทั้งสามนี้ ว่าพยายามให้เข้าใจสิ่งที่เรียกว่ารูปธาตุ อรูปธาตุและนิโรธธาตุเถิด มันก็ไม่ยากเกินไป กว่าที่ชาวบ้านจะมองเห็นและเข้าใจได้ เราก็จะพูดลดลงมา ให้ง่ายสำหรับชาวบ้าน แม้จะพูดว่านิพพาน ก็หมายถึงความดับ ดับแห่งอะไรก็ดับแห่งความทุกข์ หรือความร้อน ตามความหมายของคำว่านิพพาน คำว่านิพพานคำนี้ เมื่อไม่เมื่อยังไม่ถูกนำมาใช้เป็นคำทางธรรมะหรือทางศาสนา มันก็แปลว่าดับแห่งความร้อน ของร้อนๆดับลงไปก็เรียกว่านิพพาน เรื่องนี้ เคยเอามาบรรยายอธิบายอยู่เป็นประจำแล้วก็มากแล้วด้วย แต่แล้วก็ยังไม่พ้น ที่จะต้องเอามาพูดกันอย่างซ้ำๆซากๆว่านิพพานนั่น มันเป็นการดับแห่งความร้อน ที่เกิดขึ้น ในจิตใจของคน โดยตรง แต่ถ้าใจเข้าใจหมดจดสิ้นเชิงก็ต้องรู้ไว้ว่าแม้แต่เรื่องข้างนอก เรื่องวัตถุล้วนๆเขาก็ใช้คำว่านิพพาน ตามภาษาพูดที่พูดกันอยู่ในครั้งพุทธกาล วัตถุที่ร้อนเช่นถ่านไฟ เย็นลงดับลงก็เรียกว่ามันนิพพาน อาหารที่ร้อนยังกินไม่ได้ก็ต้องรออยู่กว่ามันจะนิพพานลงพอจะกินได้ นี่ก็เป็นเรื่องวัตถุล้วนๆ ที่นี่ มาถึงสัตว์เดรัจฉาน พิษร้ายของมัน เรียกว่าความร้อน ถ้าถ้า ถ้าจำกัดกำจัดออกไปเสียได้ คือฝึกให้ดีให้สัตว์นี้เชื่อง ไม่มีพยศร้ายแล้วก็เรียกว่าสัตว์นี้นิพพาน ข้อความอย่างนี้หาพบได้ในพระคัมภีร์ ในชั้นพระบาลี แต่นั่นมันเป็นเรื่องวัตถุ และเป็นเรื่องของสัตว์เดรัจฉานยังไม่ตรงกับเรื่องของเรา มาพูดกันถึงเรื่องของคนดีกว่า อะไรเป็นความร้อนของคน ก็คือความกระหาย กระหายอะไรกันมาก ก็กระหายกามารมณ์ ตาม กฎเกณฑ์ของสัญชาตญาณ ที่ร่างกายของมนุษย์เจริญงอกงามขึ้นมาถึงความเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้ว มันก็กระหาย สิ่งที่เรียกว่าความรู้สึก ในทางเพศหรือกามารมณ์ นี่มันก็เป็นของร้อนแล้วมันก็ร้อนยิ่งกว่าไฟตามธรรมดา ก็ต้องหาทางที่จะดับลงให้เป็นความเย็น จึงมีวิธี การต่างๆที่จะแนะนำสั่งสอนอบรม เพื่อจะควบคุม ความร้ายกาจของความรู้สึกทางกามารมณ์นั้นได้ ก็เป็นนิพพานในระดับหนึ่ง ที่ถ้าว่าไม่มีปัญหาทางกามารมณ์ก็มันมีปัญหาในทาง ความรู้สึกเกี่ยวกับเกียรติยศชื่อเสียงเป็นตัวกูเป็นของกู เมื่อคนไม่มีปัญหาทางกามารมณ์แล้ว ก็ไปกระหายในทางเรื่องเกียรติยศชื่อเสียง มีความกระหายเกียรติยศชื่อเสียงมันก็ร้อนเหมือนกัน ได้มายึดถืออยู่มันก็ร้อน มันก็เรียกว่าเป็นไฟ หรือเป็นความร้อน ก็ต้องดับให้มันเย็นลงไป โดยวิธีที่ ที่นิโรธธาตุมันทำงาน จะจะเรียกได้ว่านิพพาน ที่นี่มันยังมีอะไรเหลืออยู่ เช่นว่าความไม่สงบแห่งจิตใจ ด้วยอำนาจของอวิชชาความโง่ อะไรก็ตาม มันก็เป็นของร้อนมันก็ต้องทำให้ ดับเย็นลงไป สรุปความว่ากิเลสทุกชนิด มันเป็นของร้อน แล้วก็ต้องทำให้มันดับเย็นลงไป โดยกิริยาอาการที่เรียกว่านิพพาน โดยหลักการของสิ่งที่เรียกว่า นิโรธธาตุนั้น